จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กองทัพบกจึงมีนโยบายให้จัดตั้งโรงเรียนในหน่วยทหาร Unit School ในเรื่องอาวุธประจำกาย อาวุธประจำหน่วย และวิชาความรู้ในตำแหน่งหน้าที่ เพื่อฝึกทบทวนความรู้ ความสามารถ และลักษณะงานของแต่ละหน่วย เพื่อดำรงความพร้อม คงสมรรถนะ ขีดความสามารถของกำลังพล และหน่วยทหาร ดำเนินการควบคู่ไปกับการพัฒนาหน่วยงาน เสริมสร้างความแข็งแรง ตามตำแหน่งหน้าที่ให้กับกำลังพลนายสิบและทหารกองประจำการ โดยจัดให้มีการหมุนเวียนสถานีฝึก ตามกองร้อยต่างๆ ภายในหน่วย นำไปสู่การพัฒนาให้กำลังพลสามารถเป็นครูฝึกทดแทนครูฝึกหลักของหน่วย เมื่อภารกิจเข้ามาพร้อมๆกัน ซึ่งกรมทหารราบที่ 8 ได้ปฏิบัติตามนโยบายด้านการฝึกและศึกษาของกองทัพบก โดยหน่วยได้เน้นการเตรียมกำลังพลให้มีความรู้ความสามารถ และเตรียมพร้อมให้มีความพร้อมรบ เพื่อฝึกฝนให้กับกำลังพลได้มีทักษะการปฏิบัติการทางทหารที่ชำนาญเพิ่มมากขึ้น กรมทหารราบที่ 8 ได้เปิดการฝึก Unit School เพื่อเพิ่มความรู้และความสามารถให้กับกำลังพลคือ การฝึกใช้อาวุธประจำกาย เพื่อให้กำลังพลมีความคุ้นเคย และความชำนาญในการใช้อาวุธประจำกายมากยิ่งขึ้น การฝึกพลประจำปืน และการตั้งยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร และการร้องขอปอและคอ ให้กับกำลังพลในระดับผู้บังคับหมู่และหัวหน้าชุด ให้มีขีดความสามารถในการร้องขอ และปรับการยิงปอและคอได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกทางยุทธวิธีด้วยรถสายพานลำเลียงพล การฝึกพลประจำปืนและการตั้งยิง ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด 106 มิลลิเมตร เพื่อให้กำลังพลรู้ถึงคุณลักษณะและการใช้งาน จากการฝึกทำให้กำลังพลของหน่วย มีความรู้ มีความพร้อมทั้งทางร่างกาย มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาต่อไป